สวัสดีครับ วันนี้ผม จะ นำเสนอคลิป ที่เรียกว่าการต่อยอด แต่ไม่ใช่ต่อยอดแบบนั่งแท่น ต่อยอดแบบเสียบกิ่งนะครับ ต่อยอดก็คือเอา เอาตัวมัน เอาโขดมันที่ยังเล็ก มาต่อยอดบนโขดอีกโขดหนึ่ง เป็นการต่อแบบโขดซ้อนโขดนะครับ แล้วก็คอยดูว่าเวลามัน โตขึ้นโขดข้างบนนี้มันเหมือนกับน้ำเต้า ตั้งอยู่บนโขด ข้างล่างอีกทีหนึ่ง นะครับ เพราะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ท่านดู จะทำให้ท่านดูนะครับ ก็วิธีการทำไม่ยากครับ คล้ายๆกับ เสียบกิ่งนั่งแท่นนั่นแหละครับ แต่ว่า เราเลือกที่มันเป็น หัวโขดนะครับ เราไม่ได้เอากิ่ง ไม่ได้เอาเป็นเป็นนั่งแท่นมานะครับ ตัดรากออกนะครับ ผมล้างแล้วนะ เมื่อกี้ล้างแล้วก็ เช็ดทำความสะอาด นะครับ กิ่ง ต้นตอ กิ่งที่ไม่ต้องการตัดออก แล้วก็ตัดตัดเหมือนกับการผ่าลิ่ม นะครับ แต่ว่าต่างกันตรงที่ว่าเราไม่ได้เอากิ่ง หรือเอาตอมามา เอาเอาลิ่มเอากิ่งมาเสียบลิ่มนะครับ แต่เราเอาโขดใหญ่เลย โขดที่มันจะใหญ่ในวันข้างหน้านี่ครับ มาเสียบลงไป เสียบยังไงเดี๋ยวตามมาดูครับ ผ่านะครับ ผ่าลิ่ม ผ่าลิ่มเหมือนกับท่านเสียบลิ่มนะครับ อ่า เห็นไหมครับ แต่อันนี้นะครับเราผ่า หัวโขดเล็กมัน เพื่อที่จะให้เสียบลงไปเป็นลิ่มอ่านะครับ เห็นไหมครับ ตามมาดูนะครับ ผมเอา กระดาษสะอาดซับน้ำมันหน่อยนะครับ เนื่องจากว่า ถ้ามันมีน้ำออกมาเยอะเกินไป เดี๋ยวมันจะไม่ติดนะครับ กดลงไปแล้วนะกดลงไปนะครับกดลงไป หาเหลี่ยมที่มันสวยงาม นะครับพอดีกัน นะครับ กดลงไป พยายามให้เนื้อเยื่อมันสนิทกันแนบสนิทนะครับเพราะว่า เวลามันติด เทปครับ เทปยืด พันไว้ ป้องกันน้ำ กับความชื้นเข้าไปสู่แผลมันนะครับ พันแน่นๆนะครับกดแน่นๆ แล้วก็ดึงเทปนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ตัดใบหน่อย เพื่อที่จะไม่ให้มันสูญเสียน้ำ นะครับ ถุงครับ อย่างเส้นนะครับ แล้วเอาไว้เพื่อที่จะ ไม่ให้ต้นที่เราไปต่อ กิ่งที่เราไปต่อนั้นมันสูญเสียน้ำนะครับจนกว่าเนื้อเยื่อมันจะสมานกัน เนื้อเยื่อมันติดกันหลอดอาหารมันก็จะสมานกันแล้วก็พอหลอดอาหารต่อปั๊บ มันก็สามารถที่จะส่งอาหารขึ้นมาเลี้ยงต้นโขดข้างบนที่เราเสียบ นั่งแท่นข้างบนได้นะครับแล้วก็สังเกตว่า ถ้าใบมันเริ่มแตกใหม่ขึ้นมาก็แสดงว่า แผล เนื้อเยื่อมันติดกันหลอดอาหารมัน ต่อก็ได้แล้วมันเริ่มส่งอาหารขึ้นมาแล้วนะครับ เจ็ดวันครับอย่าให้โดนแดด ไว้ในที่ร่มหน่อยนะครับแล้วค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง ไม่ยากใช่ไหมครับ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับกดไลค์ให้กำลังใจกันกดแชร์เป็นการส่งเสริมกันแล้วก็กดติดตามก็คือเวลาผมมีคลิปใหม่ๆอย่างนี้ขึ้นมาท่านก็สามารถที่จะตามดูผมได้ตลอดนะครับขอบคุณครับวันนี้